พี่เนยจะมาดูไหมเนี่ย
นี
ไม่น่าทันแล้วดูทรงแล้วเนี่ย
่
ไม่ตื่น โทรไหม
โทรเลยโทรเลย
ปลุกแล้วนะคะ
โอ้
ฮัลโหลค่ะ พี่เนย ตื่นยังคะ มาไหมคะ มาดูไหมคะ ชิงชิมแชงแท็กหญิงจะมาแล้วนะคะ ค่ะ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  แชร์จอยค่ะ เข้ามาค่ะ
นี่เธอรู้ใช่ไหมว่าเสียงมันออกนะเมื่อกี้
ตั้งใจ เพราะอ่านหน้าจออยู่
อุ้ยแรงมาก
ว้าย ว้าย
ร้าย beautiful people
อีดวกลอดขาลอดขากันด้วย
เปิดไฟแดงอย่างนี้เบไวแอดจะออกมาไหมคะ
เยี่ยมมากมันเป็นไฟนี่ว่าเยอะๆบดบด อุ้ยวันนี้สวย
ใช่
ปากแดงอุ้ย
โอ้ เนี่ย
ว้ายคนผัวเมียกันแหละฉันว่า
ใช่นะ
แรงมาก ทีมผัวเมียเจอทีมผัวเมีย ใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาน่าเต็งอย่าทำอย่างนี้ ใจคอไม่ดี ทีมนั้นเบาไปเลยอ่ะ ทีมนั้นจะเอายังไง
เฮ้ยถ้าอีกฝั่งลอดขาอีกฝั่งต้องกระโดดข้ามหัวแล้วไหม
โอ้ยโคตรเลยเว้ยอ๋อป้าเทเลอร์กันเป็นแคนาเดียนใช่ปะ
ใช่
เออบ้านปั๊มบ้านเกิด
สำนึกรักบ้านเกิด
แรงมากค่ะ
อ่านี่
นี่มันสกาเลตกับเคเลนคอร์ส
เหมือนเนาะแต่เป็นเวอร์ชันผู้หญิงสองคนดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นแหมโอ้ยกรรมการเทเลอร์สวิฟค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าดูกันหมดเลยแมตช์เนี้ยกรรมการก็น่าดู
ใช่ไหมพี่เนยโอเคว่าไหวใช่ไหม
ไหวครับ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นแหละ เข้าใจ
ฉันตั้งนาฬิกาปลุกเหมือนเมื่อคืนเลยแต่ฉันไม่ตื่นปิดแม่ง
อ๋อโอ้ยดีแล้วที่ที่ที่โตโทรตาม ตอนแรกนึกว่ายุ่งอยู่
มา
เอาไว้ตายแล้วใจเย็นนะ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หยุดพอก่อนพอก่อนเต็งเต็งว้ายว้ายพอก่อนว้ายมือมือ
ใจเย็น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 
หยุด
ใจเย็นนะใจเย็นโอ้ย
อีสองคนเนี้ยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
<chuckles> ใจเย็นเย็นเขาแท็กกันแบบนี้เหรอวะเดี๋ยวนี้มวยปล้ำเขาไม่ได้แท็กด้วยการแตะมือแล้วใช่ไหม
มึงเชื่อป้าเดี๋ยวมันได้จูบกันแน่ๆฉันเชื่อนะ
เฮ้ย
ไอ้ปั๊มดีขึ้นไหมเนี่ย พอเขาเขามีแรงใจดีแหละเธอฉันว่า
นี่มันต้องแบบนี้นี่นี่
เออเออจ้วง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 
นี่ตัวเองดูเขาเดี๋ยวทำให้ดู
อุ้ย
นี่
นี่ นางต้องได้ว่ะ
จะเอาเลยเหรอ ยังยังยัง ไม่ได้
เอาเอาไม่ได้
เออ
คิวเคอร์
เอ้ยนี่
เอาเอาคิงเข้ามาก็ได้นะเออเออถูกคู่หน่อย เอ็กซ์ สองนี่ปั้มดีเคมีดีมากเลยที่ดูในรายสัปดาห์โคตรแมทโคตรดีอ่ะ
ใช่
เอาเว้ย
แล็บแจ๊บ
เออมีท่าคู่เว้ย
อืม
ทุ่มเลย
ไปเลยค่ะคนรอ
เฮ้ยอะ
นี่แน่
อืม
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
โศก
ยัง
อ้าว
ยังไงเออ
โล
โอ้เออ
อ๋อยังไงๆกด
เอออุ้
นี
ยวู้
่
วู้
ดี
ยังอุ้ย แมตช์ tag team ไม่ได้สนุกแบบนี้มานานแล้วกูพูดเลยกูไม่ได้ว่าทีมเดดดอนะแต่กูก็ว่าแหละ
มัน
อ้าว อะไรวะ
อุ้ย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 ท่าสวย
เฮ้ยท่าถูกสวยท่าสวย เฮ้ยปั้มครั้งแรกมี่ท่าคู่เลยอ่ะ
นี
คือบางทีกู
อืม
ไม่ได้
กูก็แบบกูก็ยังยั้งปากไงว่าเออกูก็รักก็อะไรอย่างงี้แต่แบบ เออก็ปั้มไม่ได้ดีมากอ่ะก็แก่ๆแล้วทีมนั้นอ่ะ
แค่นี้
เฮ้ยเธอวันนี้ครบรอบหนึ่งปีนะเนี่ย
ใช่ จริงเหรอ
ครบรอบหนึ่งปีเจสสิก้า
โอ้ยช่างแม่งเหอะ
<chuckles>
ซึ่งนอกจากเกมเจสสิก้ายังไม่หายไปแล้วแม่งโรสแมรี่กูหายอีกกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วอ่ะ
อื
ช่วยด้วย
ม
รับไม่ได้ว้าย
อืม
โอ้แต่วันนี้คนดูเยอะมากนะเธอแบบมีอัฒจันทร์แบบขึ้นไปสูงเออเยอะเยอะ
อัศจรรย์
แล้วคือ Hard Cam อยู่ฝั่งนี้คือฉันชอบ
จริงเนี่ยดูดิคนดูเยอะมากเลย
อุ้ย เข่าคู่
แต่ถ้าหันคู่เนี่ย
ในเสื้อ
เสื้อยืด
ค่ะไม่ได้สปอนแต่เข้าได้ขอบคุณค่ะ กดอัดอยู่เนาะ
อุ้ย
อ่ะโอเคอัดอยู่
ท่าเนี้ยฉันเสียว
ดี
ลบอุ้ย
นี
อืม่
สวยอุ้ย
อุ้ย
แมทแม่งมันว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น
ทำจริง
อุ้ย
อืมเข่า
ไอทีมโคเว่นมันสู้ไม่ได้เลยอะ ชนชนอุ้ยโคตรดุ
โอ้โฮ ว้าย
โหดสัตว์รัสเซียเออ
นี่
เนี่ยเราควรส่งไปให้คนหนึ่งในอีดูนะเนี่ยความโหดต้องแบบนี้
เนาะอุ
อืม้
ย
อืม
เออช่วยผัวก่อนเออช่วยเออถูกแล้วถูกแล้ว
เพราะฉะนั้น tag เลยเข้ามาแล้ว เฮ้
นี่
อย่าทำผัวเรานะ
อืม อย่าทำที่รักของเขาอืม
กูก็ทำได้ค่ะเนี่ย
Codebreaker
แล้วไง
แล้วต่อด้วย
อู้ใช้ได้ใช้ได้
German Suplex รีโมต
แรงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่คนละคนละคนคนละคน
แรงมากค่ะ
อุ้ย
เละปาเทเละเละ โอ้
โอ้
ต่อ
ยโอ้โหโคตรมันเลยแม่งปั๊มไม่หยุดเลยอะ
โหย
ฉันว่าไม่รอดแล้วเธอ
เออ แชมป์ต้องเป็นของเราเนี่ยแหละภาพปิดบัญชีแล้วมั้ง
สาม สองไอ้คนอีกเออไม่ใช่หยอกหยอกหยอก
เออ
ยังไงเฮ้ยแต่แต่คิงคิงคิงนะคิงยังยังมึงโอ้ย
อ๋อยังๆๆๆๆนี่
แม่งเอายายายา
Waiting Neckbreaker
อย่าพึ่ง อ้ายังยังไอ้ลุ้นดิ
ยัง ลุ้น
ลุ้นว่า
ลุ้นว่ะ
หุย
ดึง
อา ดึงขา
อุ้ย
เออ
นี่
หัวแดงเจอหัวแดงเว้ย มา นี่ไงหยุมเลย
ยังไง
อันนี้หัวส้มกับหัวทองกดหนึ่ง
มันไม่เห็นนะเมื่อกี้
สอง
โอ้โหจบเลย
เรียบร้อย
โอ้ย new champ มันเลิศแกมันมันปูมาอย่างเงี้ยวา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 ยใจเย็น
ว้าย เฮ้ย ๆ ๆ ๆใจเย็น
ใจเย็นเว้ย
ใจเย็น ใจเย็น ออกอากาศอยู่
มันมันปูมามันก็ต้องตามนั่นแหละแก
แต่ประเด็นอะไม่เห็นตอนจบอ่ะ
จริงกล้องมันจับไม่ทันเว้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย ๆ
เสียดาย
No Foul
เออ
มันสวิตช์ไม่ทันเออขอบคุณที่ replay ให้นะ
ดู ดูอันนี้แทน ดูอันนี้แทน
เออ
จะแทนกันได้
ไม่
อย่าเลีย อย่าเลียเข็มขัดเชื้อโรค
ฉันอยากรู้เดียวน่าจะฮิวไหมอ่ะ
ไม่เอา ๆ ปลาหมึกไม่เอา ขอให้ Deonna ลืมแต่งหน้ามาโผล่
แกนี่ใส่ไม่ดี น่ารักมากเลยอ่ะแต่ไม่ได้มันต้องแต่งหนาๆเดี๋ยวมันไม่ดุคนจะไม่เชื่อเออ
เออเดี๋ยวไม่ดุ
บีมาทันเวกาไอ้ไม่ใช่เวกาอะไรล่ะ
มาทันพอดี เวกา
มาทัน มาทันทินิตี้ดิออน่าพอดี
อ้าว
เผลอ
ได้ดูเวกาแล้ว
เผลอเผลอไปอ่านอ่านชื่อเธอฉันก็เลยแบบเธอมาทันดูเวกาไม่ใช่ ทินิตี้กับดิออน่าเด้ออุ้ยฟองสบู่ นึกถึงเอมม่าเลย แล้ว co-competitor ท่านหนึ่ง ไหนดูซิ
อา เทวสูงเท่ากัน
นี่ signature move rare view
Rare View Starstruck
rare view
Starstruck
แก
Truck อะไร Marshmallow
แล้วฟูจิวาระ armbar กับวีนัสเดอร์ไมลอสต่างกันยังไง
<unintelligible> เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่าเหมือนกับว่า Venus de Milo จะเป็นอีกท่าหนึ่งนะ
หรอมันไม่เหมือนกันเนาะสรุป
เออ ไม่เหมือน ๆ
ไอ้แล้วกูเรียกทุกอย่างฟูจิวาระ armbar ไม่เป็นไรกูจะเรียกต่อไปแกชุดรีไซเคิล
ชุดถุงขยะ
พี่อะไรชุดรีไซเคิลโทษนะ
กีฬาสี
ไม่มันเป็นชุดอันนี้
ตัวแทนจากสีเขียวโรงเรียนอะไรดีนั่นแหละ
วัดบ้านกอกพิทยาคม
รีไซเคิลมันวิทยาศาสตร์
หรือหรือเขามาธีมนี้หรือเปล่าปะการังแบบอยากจะอยู่กับผู้คนบนดินอะไรอย่างเงี้ย
ปลาทู <giggles>
อีกแล้วแข่งอีกละ
อ้าว แชมป์มาแล้ว แชมป์
อุ้ยรองเท้า
รองเท้ามีไฟ
รองเท้าไฟ เฮ้ยเดี๋ยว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 
อา ไวโอลิน
เสียแน่ เปิดอลังการอะแก
คนนี้
แปลว่าที่เมื่อวานเราเอาเพลงเดียวนะเปิดไลฟ์ก็คือ
อืม
เหมือนรู้อะก็กูไม่รู้นะ อุ้ย ไอ
แพ้ละ
โคตรสวยแพ้แน่นอน ฉันฉันเสียดายตรงที่ว่าเพลงเพลงแบบเดียวน่ามันไม่ได้จึ้งไงเพลงมันค่อนข้างเรียบอะถ้าเพลงมันจึ้งอะมันจะเหมือนแบบนากามูระปีนั้นนึกออกว่าแบบ
ใช่
เออเออแต่เพลงมันเรียบไปหน่อยมันก็จะได้ประมาณนี้แหละแกฉันนึกถึงชุดคลุมชาลอตแฟร์ฉันขอโทษนะไม่อยากให้แพ้เลยอะเธอทำไงดีอะฉัน เธอฉันหัวใจจะวายอะ
ก็ก็ ก็ก็กดหยุดแมตช์ไว้ เดี๋ยวไปดูต่อปีหน้า
<laughs> เราได้ทำการช่วยเดียวน่าจากการเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยกรรมการ
อาประกาศ กรรมการ
ยิงล้วนว่าแมตช์เนี้ย
แต่โมอี
อ๋อมันมีสามตัวเนี่ยแล้วก็มีแจ็คเก็ตนี่เหรอเมื่อกี้เห็นถอดไปแล้วตัวหนึ่ง ไม่เก๋วะแก ใส่อย่างนี้เหมือนหางเครื่องอะ เดี๋ยวเอ้า มีแผงคอ มันแยกกันเหรอ
แผงคอ
ไอ้
เอ้ามึงมึงกี่ชิ้นเนี่ย
เอ้า
ตื่นเต้นน่ะแก
เดียวน่าทำไมวันนี้น่ารักจังเลย
เป็นเป็นพอ
เดียว
งัด
เรดบูหรือ
หน้า
ระหว่าง
เพราะเพราะตื่นเต้นเริ่มงงละ
เดียวหน้าเขาน่ารักนะวันนี้
เด้งเชือกว่ะ
อะไรชน
อืม
เออ
นี
อ่า
คลิปอัพขึ้นมายังไง
เออ
โอ้
เกี่ยวเออ
โอ้ได้ได้ได้โอ้โอ้ ไม่ไม่ไม่ฟูจิวาร่ามป่ะ ไม่ได้ นิดเดียวเองนะเธอเมื่อกี้เกือบแล้วเธอ อุ้ย
แลวิวไม่ได้
เออ โดดแล้ววิวลงมาจากท็อปโลบเลย
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
ไอ้นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะเออสวยสวยสว้ยทำไมนางแม่นกว่ายายจีเซลอะท่าไง
โอ
นึกว่าจะกระโดดแล้ววิวลงมาจากเชือก
แลวิวจาก อุ้ยหมุนหมุนสามทบด้วยนะนั่นน่ะ
ตายแล้ว ท่าหมุนหมุนสเปซ
ไม่ได้
นี่ดึงเชือก
ว่า
มันไม่ smooth อย่างที่ควรจะเป็นว่ะ ความจริงไม่น่าเล่นไม่น่าไม่น่าให้ปั้มแบบปั้มไวอ่ะ มันจะไม่ smooth อ่ะความจริงน่าจะ เนี่ยเนี่ย
จะให้ไปปั้มเทคนิคก็ไม่น่าไหว
เออแต่ก็ใช่ทรินิตี้มันก็
เดียวหน้าเดียวหน้าได้เดียวหน้าได้แต่อีกคนอ่ะไม่ไม่น่าไหว
อืม จังจังหวะจะโคนทรินิตี้มันไม่ได้ขนาดนั้นไง อ้าวอ้าว
เหยียบมือเหยียบมือ
เชนาเบลเลอร์เหรอ
เยเชนากุลัสโซ
เชนาเบลเลอร์เชนาเบลเลอร์ แมตช์แม่งเริ่มอันนี้แล้วว่ะเฮ้ยดีดีดี เออเออไม่ไหวไม่ไหว แก้ปัญหาซะเออ
เออ
กูลุ้นอยู่นะแต่มึงปั้มให้สนุกหน่อยได้ไหมอ่ะ
<chuckles>
เหมือนกูลุ้นของกูอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
เออตอนนี้คือรู้สึกเฉยมากเลยอะมันเฉยแบบเฉยอะ
ลืมคิวปะเนี่ยทำไมจังหวะมันแปลกๆวะ เฮียเดี๋ยวนะมันเอาไม่อยู่อ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
คือที่นางนางปั้มสปีดไหวปะล่ะ
ไม่ได้เว้ยจังหวะทินตี้ไม่ได้ดีขนาดนั้นอะเหมือนนางใส่ท่าเป็นบล็อกบล็อกเป็นเซตเซตอะอธิบายไม่ถูกอะมันไม่ได้แบบไหลไหลไหลไม่ไม่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นอะ
เพราะถ้าเกิดให้ Trinity ถือแชมป์ตอนนี้มันจะค้านสายตามากเลยนะ
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งฟ้องตอนนางป้องกันแชมป์อะมันจะคล้ายๆใหญ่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 เด็กโปกอะเออ
นั่นแหละ เด็กโปก
หรือเก็บแรงไว้ใส่ตอนท้ายปะเพราะตั้งใจจะแมตช์ยาวไม่รู้อ่ะ แต่ไม่ควรทำให้หน้าเบื่อขนาดนี้ป่ะ
อืม
ทินเอ้ย
จะบอกกูง่วงมากเลย
เอาปะมิกออกมาจากหลังฉากเลยได้ไหมอ่ะ
อุ้ยตี ของจริง
เออ ออกมาเลย ออกมา
ทั้งแม่งออกมาเหอะ ตอนนี้ทินเออไม่ใช่พี่ออนน่าเน้นแบบว่าแบบ ไอ้นี่แขนอย่างเดียวเลยอะแล้วน่าเบื่อด้วย ถ่วงเวลาอะไรปะเนี่ย
โอ้เราเข้า competitor ปะเนี่ย
ไอ้นี่ไง ถ่วงเวลา หกสิบ นาทีไง
กำลังคิดอยู่เธอมันดูถ่วงเวลาแปลกๆ
<giggles>
ปั้มแบบให้มันดูนานๆเกินผิดปกติอะ
เฮ้ย แต่ แต่คือปล้ำยังไงไม่ให้ถ่วงเวลามันทำได้ แต่ว่าแบบถ้าถ่วงเวลาคนมันจะรู้ไงแบบ
ได้
เฮ้ย ไอ้ ไอ้นี่ถ่วงเวลาให้ครบ
ไม่ไง ทินมันจะไม่เนี่ย เปียกแล้วเนี่ย ทินมันจะไม่ไหวไงทินิตี้อ่ะกูกูดูแล้วกูสงสารทินิตี้ว่ะตอนเนี้ยอ้าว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 สงสัยต้องกลับไปดูอีกรอบอ่ะ
อืม
มันมันต้องดูอีกรอบนึงอ่ะ ไม่ได้ว่ะ
อืม ต้อง ต้องซ้ำเพื่อรีวิว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้ดาวไม่ได้ เออ มันมันมันไม่ต่อเนื่องอ่ะ อาสตาร์ตัก
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้หนึ่ง
อุ้ยอุ้ย
สตาร์สตั๊กแฟชั่น
อ๋อ นี่เริ่มเริ่มกลับเป้าหมายละ โอ้ย
เอ้ย
ใช้ได้ เอามาจากอีแหละ
ใช่คู่ในดวงใจด้วยแหละมั้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเอ้ย
Queen's Gambit Queen's Gambit
เฮ้ยอุ้ยทินิตี้ไม่เคยรับท่า piledriver มาก่อนเลยเนาะ
ใช่ ป โอ้ ปากแตก
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ Queen's Gambit แล้ว เอาละโดนโดนทินิตี้บิดละ
เพราะตอนอยู่ W E ไม่มีใครใช้ Piledriver ไง
ไม่มี ไม่เคยรับมาก่อน หักแล้วฟูจิวาระอัมบา
โอ้ย
นี่แน่ กระโดด
กระโดดเลย
สวย
โอ๊ย
เอ้ย
เฮเกอร์
สวย เอาเว้ย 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 split leg moonsault โอ้เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
เป็นบัตเตอร์ที่ดีว่าดีว่า
facebuster แบบ split leg
โคตรจะดีว่าเดี๋ยวท่านเนี้ย
เนาะทีนี้ตี้บอก มึงแพ้สักทีเถอะ moveset กูหมดแล้วเฮ้ย
คนตาลุด
คนตาลุดดึงดาวดึงดาวดึงดาว
ขนตาหลุดหนึ่งดาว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 
ดึงดาว เดือดมากดึงดาว
หนึ่งดาว ขนตาหลุด
คนตาหลุด
หนึ่งดาวมาแล้ว หนึ่งดาว
ทีนี้ตี้ป้อมเดือดมากกดตาหลุดเลยค่ะหนึ่งดาวค่ะ
งี้ต่อไป เฮ้ย ขึ้นเวทีปุ๊บ ดึงขนตาตัวเองออก อ่า หนึ่งดาว
อีช่องนี้แจกหนึ่งดาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอบเหรอ
ต้อง
ขอบชีสหรือเปล่า
ขอบไส้กรอก
กี่สิบแผ่นไหน
ไส้กรอกชีส
งือ เชือด
ว้ายไอ้ที่ที่ที่ไหวปะเนี่ย
อุ๊ย ครั้งที่ สอง ในการรับท่า Piledriver
มึงแล้วมันไปรับตรงขอบ แล้วเมื่อกี้เซลล์จะน่ากลัวเลยเว้ย
อืม
ไอ้เดียวหน้ามึงอย่าเดียวหน้ามึงอย่าเสียสตินะมึงแพ้นะมึงอย่าโลกนะมึงโลกทำไมยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเฮ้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 ย
เซลน่ากลัวจริง
เฮ้ย Avalanche Queen's Gambit
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วทินมันในนี้แล้ว
หัวบุบแล้วหัวยุบแล้วคอย่นแล้ว
มึงมึงเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ไง
คุณเนล
ฟู
อะไรอ่ะ
สันป่ะ
เนลสัน
ว้าย
อุ้ย
ทำอะไร
ฟูเนลสันบอม ไงต่อ
กด กดก่อน
กด
ผิดผิดโหเสียดายเมื่อกี้งง
เมื่อกี้ เมื่อกี้หมุนผิด
ล็อกแล้ว
อ๋อ
ด้านใช่ไหม
อ๋อล็อก
เมื่อเสียดายเมื่อกี้นางงงอย่าแถบนะ
ตาสรัก ตาสรัก
อย่าแถบนะดิออนน่าไม่ไม่
โอ้โอ้โอ
เดี๋ยว้นะอย่าลืมนะ
ไม่ไม่เอากดแล้ว
กดเลยกดเลยเร็ว
ฮะ
ฮะ
อะไร
แทปเอา
หลับเหรอ
แถบตอนไหน แถบตอนไหน
เฮ้ยมันง่ายไปไหมอ่ะเฮ้ยมันง่ายไปไหม
บอส
เฮ้ย
แทบง่ายไปไหมมึงแทบง่ายไปไหมอ่ะเฮ้ยมึงได้แชมป์ง่ายไปไหมทีที่ไม่ซื้อกูไม่ซื้อไม่เอา
ไม่โอเคนะ
กูไม่ซื้อ
มึงทรินิตี้
ไม่เอาทุเรศทุเรศกูพูดเลยทุเรศ ได้แชมป์แบบนี้กูไม่ซื้อไม่เอา
มึงมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ย แมตช์อะเฮ้ยเราไม่เห็นมัน tap จริงๆนะกรรมการคงเห็น
ใช่
ฉันเห็นฉันเห็น
น่ะ
ตอนแรกนี่นี่ก็คิดว่าหลับ
แทบเลย
ไม่เอาเอาจริงๆอ่ะพูดตรงๆถ้าเกิดว่าแบบล็อกให้ดิออน่าหลับไปเลยยังดีกว่านะเว้ยแต่มันต้องปั้มนานกว่านี้ไงให้เราเชื่อว่าเออมันหลับได้จริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เพิ่งกี่นาทีเองเนี่ย
แกมันปั้มนิดเดียวเองมันปั้มสั้นไปไม่แต่ถ้าเกิดว่าจะปั้มสั้นขนาดเนี้ยทินมึงต้องใส่ใส่แรงใส่หนักกว่านี้เว้ย
สิบนาที โอ้ อะไรวะ เนี่ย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 แหละเนี่ยแหละ
ไหนวะ
เนี่ยแหละ
ไหนอะ ฮะ
กล้องไอ้
เอ้า
เนี่ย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 
อ๋อใช่เราไม่เห็น
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
แชมป์โลกแบบนี้ไม่ถือไม่เอาไม่ซื้อ
เอาเราไม่มีใครมาด้วย
หงุดหงิดอ่ะ
ไม่โอเคอ่ะ นอนดีกว่าไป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 เฮียแยกย้าย
มันไม่ได้อ่ะ
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายนอนค่ะ